สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sugati .com สุขกายสบายใจได้กำไรแน่นอนครับ ต้องไปที่ช่อง Sugati .com เท่านั้นนะครับ วันนี้ผมจะสอนเทคนิคการ trade IQoption นะครับ โดยใช้เทคนิคจระเข้อ้าปากขาลง และเทคนิคเครื่องบินทะยานฟ้าขาขึ้นที่แม่นยำที่สุดในโลกนะครับ ไม่มีที่ไหนมีไม่มีที่ไหนกล้าเปิดเผยนะครับ มีที่นี่ที่เดียวครับที่แม่นยำและใช้งานได้จริงครับ สำหรับท่านที่สนใจ ลงเรียนหลักสูตร 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับ หลายท่านก็มาเรียนแล้วก็ได้คิวไปตาม ที่ผมจัดคิวให้เรียบร้อยนะครับ ก็ยินดีด้วยครับ รับรองว่าท่านไม่ผิดหวังแน่นอน ได้กำไรแน่นอนครับ นะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับเราครับ การตัดสินใจของท่านครั้งนี้ถือว่า นะถูกทางแล้วนะครับ มาถูกที่ถูกทางรับรองไม่ผิดหวังนะครับ นะสามารถ trade เองได้ที่บ้านนะครับ สามารถวิเคราะห์เองได้ที่บ้านแน่นอนครับ หลังจากผ่านหลักสูตร1ชั่วโมงไปแล้วนะครับ นอกจากนั้นผมยังจะเชิญเข้ากลุ่ม ช่อง Sugati .com นะครับ ก็ อย่างไรก็ตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Sugati .com ด้วยนะครับ อย่าลืมครับ ดูกันเลยครับ รับประกันความพึงพอใจนะครับ ท่านมาที่ช่อง Sugati .com แล้วเนี่ย รับรองครับ ได้กำไรแน่นอน 1000% นะครับ รีบมานะครับ รีบมา ชีวิตคนเรามันสั้นนะครับ รีบตัดสินใจ ลงทุนเรียนเพื่อเอาความรู้นะครับ มันคุ้มค่านะครับ คุ้มค่า นะผมมั่นใจในเทคนิคของผมครับ โอเคครับ ก็จะได้กำไรแบบนี้เรื่อยๆนะครับ โอเคไหมครั้งที่1ผ่านไปนะ ครั้งที่1ผ่านไป ต่อไปครับ ดูครั้งที่2ครับ ครั้งที่2เราต้องรอจังหวะ นะ ใจเย็นๆ เวลาจะ trade เนี่ย เวลาจะ trade เราต้องใจเย็นๆนะครับ มันมีจุดออเดอร์ที่ท่านต้องรู้นะครับ จุดเข้าออเดอร์ที่ท่านต้องรู้ ดังนั้นผมอยากให้ท่านมาเรียนรู้ ต้องมาเรียนรู้ที่นี่เท่านั้นนะครับ มาเลย นะ เทคนิคดีๆรอท่านอยู่นะครับ นะ รีบมา รีบมา รีบมาเลยครับ รีบมา เทคนิคจระเข้อ้าปาก ขาลงและเทคนิคเครื่องบินทะยานฟ้าขาขึ้นนะครับ มี ที่มาที่ไปแล้วก็ มันมีสูตรของมันนะครับ ดังนั้นท่านต้องมานะ ไม่มาท่าน จะไปนั่งทางในนั่งเทียนอยู่ไม่ได้นะ มาที่นี่ที่เดียวครับ ผมบอกเลยนะ มาเลย มาที่นี่ที่เดียวนะ มาที่นี่ที่เดียวรับรองท่านได้กำไร 1000% นะครับ แล้วท่านจะเห็นกำไรแน่นอน ผมมั่นใจ ในเทคนิค นะ มาดูกัน มาดูกันว่าจะเป็นจริงหรือไม่นะครับ หลายคนมาแล้วก็ไม่ผิดหวังครับนำเทคนิคของผมไปใช้ นะครับก็สามารถทำกำไรได้เองที่บ้านนะครับ ไม่หวั่นแม้วันมามากนะครับสบายสบายนะ มาเลยครับรีบมา ก่อนที่ จะปรับ ราคานะครับหลักสูตรขึ้น นะครับ ท่านมาช่วงนี้ถือว่า กำไรนะผมบอกไว้ก่อนนะท่านได้กำไรแน่นอนนะครับมารีบมาเลยครับเห็นไหมครับกำไรอีกแล้วครับนี่เห็นไหมได้พันแล้ว เอาแบบง่ายๆไม่ต้องไปซีเรียสมันเนาะ มันมีจุดที่สังเกตครับท่านนะ ท่านต้องมา ต้องรีบมาอย่าลังเลอย่าลังเลห้ามลังเลมาที่นี่แล้วห้ามลังเลครับ รีบมาเท่านั้นนะครับ มีที่นี่ที่เดียว มีที่นี่ที่เดียวผมบอกแล้วนะ มาเลยเอากำไรที่นี่ แต่อย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง Sugati.com ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆนะ โอเคไหม นะ หลายคนครับคิดมากนะ จะคุ้มไหม โรงเรียนแล้วจะคุ้มไหมคุ้มแน่นอนครับแล้วท่านจะได้กำไรแบบนี้เลยครับนะเอาแบบง่ายๆเลยนะผมบอกแล้วนะเนี่ยไปกินไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ นะรีบมาคุ้มค่าอยู่แล้วครับ นะ คุ้มค่าอยู่แล้ว มันมีจังหวะในการออเดอร์นะครับ นะ ผมคงไม่บอกในคลิปนะครับ ท่านต้องมาเรียนรู้เองนะท่านต้องมาเรียนรู้เอง นะครับ ลงทุนแค่นิดเดียวหลักพันนะ แล้วท่าน trade เป็น trade ได้กำไรอ่ะ นะ มันคุ้มค่านะรีบมาเลยผมบอกแล้วไงต้องรีบมานะครับ เพื่อทำกำไรโอเคไหมครับรีบมานะ มิฉะนั้นปรับหลักสูตร นะหลังพฤษภานี่จะมีการปรับหลักสูตรยุ่งเลยนะท่านนะผมบอกไว้เลยนะ นั้นรีบมาให้รีบมานะ รีบมาเลยรีบมาเลย รีบมาท่านที่ยังไม่มาก็รีบมาลงทะเบียนซะ ผมบอกแล้วนะ ท่านจะได้กำไร แบบที่ผม trade วันนี้นะครับแล้วดูง่ายที่สุดในโลกนะครับไม่มีที่ไหน นะ trade ง่ายแบบนี้นะครับท่านมาเลยครับมาเลย นะ ก็ขอฝากไว้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง Sugati .com ด้วยนะครับ นะ ท่านต้องรู้จักประมาณตนนะครับ การประมาณตนนั้นสำคัญนะ เห็นไหมครับ ท่านจะได้กำไรแบบผมเลย เห็นไหม เห็นไหมครับ ได้อยู่แล้วครับ ได้อยู่แล้ว เห็นไหมครับ ก็ยังได้นะครับ กินได้เรื่อยๆ รีบตัดสินใจมาเรียนนะครับ ทำยังไงให้เราได้กำไรมากกว่าขาดทุนมาที่นี่นะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ